วันนี้ก็จะมาสวนวันความเพียนนะครับของกิจกรรมของพักกิ่งไพรี่พินานะครับผมครั้งที่หกสิบหกวันที่ห้าเดือนเจ็ดนายสลาวินลำดัดที่หนึ่งศูนสองนะครับวันนี้วันที่ 5เดือน7เป็นครั้งที่66ที่ข้าพาเจ้าสลาเวงกริเสือบวรขอถวายแสงสวัส,สดิ์สายอายพระสุภวิริละมนต์ตา่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพันชนะในบทสวนอย่างต็มเรื่องด้วยเทเอญรน1กับพระรัตนตรัยอรังสมาสุภุทธโธปควาพุทธังวังตังอภิวานเทมิสวากขาโตปัจจาธรรมโมธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนปัจจตสาวกสังโฆสังฆนามามิา อรหังสมาสมพุทโธสกิรังปรินิพุตโตพุทธิหีธารามโนธานิปารามิหิเตติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคงังเสลนังกโตปุเชมิลาตานตัตยังธรรมังจารามิโสตินา สามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเดสวัตรตาลาขัณฑูตเทวตาปะทรรมังมุนิลาเชตสาสุนันตุสักขโมกขังสักเคกะมีเจตุเปีชิดีศิขารับเตเตจันตลิเกวิมานีทีเปรตเทศจัการเมตะลุวนาคาเนเคหาวุมีเคเตภูม่าเจนตุเทวาชลัทธาวิสเมยยักษาคันทพนาคาติดันตาสันติเกยังมุนีวราวัจฉนังสัตโ์วเมสุนันตุธรรมสุนักะโลอัยยมปัทันตาธรรมสุนักะโลอัยยมปัทันตาธรรมสุนักะโลอัยยมปัทันตา สีผ่ผูพาพาคานมการนโมตัสสะปะเขาโตทหโตสมาสัมพุทธัสานนโมตัสสะปะเขาโตทหโตสมาสัมพุทธัสานนโมตัสสะปะเขาโตทหโตสมาสัมพุทธัสสะข้าใจสนะคมานะปัทะพุทธังสันนังกฉามิธัมมังสันนังกฉามิสังฆังสันนังกฉามิชุเตียมปีพุทธังสันนังกฉามิชุเตียมปีธัมมังสันนังกฉามิชุเตียมปีสังฆังสันนังกฉามิตาเตียมปีพุทธังสันนังกฉามิตาเตียมปีธัมมังจลาสันนังกชามิตตียมปีสังฆังสันนังกฉามิโหกสัญญาคิริยาคาถา นาทิเมเสนังอัญญงพุทโธเมสนังวุลังเอเตนะสัจจัณชินาโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมเสนังอัญญงสังทมโมเมสนังวุลังเอเตนะสัจจวัณชินาโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมเสนังอัญญงสังโฆเมสนังวุลังเอเตนะสัจจวัณชินาโสติเมโหตุสัพพทาน เจติรัตนปานามคาถาพุทังนเมตนาุตตเศรจิตังธมังนเมตนาุตตวิเศษทิสารังสังขังเมตนาุตตสุสีลิทิอตังนเมติรัตนังรัตนตยะวหังสมาสมุสสิตาวัตถุวิเศษสาวูตังอัญโยยานยุตัะคุณายโยาสภาวตังอัศมิเตยมิปิตเทวายาติทันเีอิกลางวินาเตทิเจสามารสัมภเวณะโลเกกะาจิจัจิเลจัจจปรตูตังคำพินละยานวิสยังอจิทุตัสสะตัง ในมิเหวะชนะตยะสวิสุตตามปินสมุตปัสตังนัมัสสีตุทัปปัสสาทัธานังปุญญาธิการนัมัสสมุตตะมะปุญญภูมังทุกขาปามุจจานุโมคขาสเสนังคาตานังโพชาระเฮสุปะระมังอริปุเฉนญานิพภานัสจิกิริยายุปานิสัยยะถังสามากิเลสสามัตโสราชสจิติยาจารสมุหิอัตตะกุสะเลหุปัสเสวณียังปานิจจะปีศางกามนิยะมีวะตทศมาหิตังติระตานังเสนานังคาตัมผาลัตินทิวังขณะในสุวนัมมะสะมานาปูเชมาจจะปีสาสสตังสุปันสันนจิตตาตทานุบ ปุญญินาสตัตถาสุกตินัฐสุขีพระเวมุเตชะตัสสัจจะสัทปาปิสุวติหัวตุเยวยินะสธรมะวินัยยมีประมาณนัภูตโตโลกุตฑลารพิสมโยเนี้ตัวสุโพชังตัสสุปุลิศยะญจะยายะอายมีปีหัวตุกัตถุเตเยวัดิจิตตัวสุปัสสาราการโร่แปดน้มการสิทธิคาถาเยาจับคุมามุหัมะลาประกัศโถสามังอภุตโตสุกเตอวิมุตโตมารสาบาสาวินิโมจยันโตอภัยสีเคมังเชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศีลสารน้ำมามิพระโอษฐาอ ธัญญสตเตเชิทิโหนพันตะระยาเจวิสาเมตุธรรมโมทโชโยวิยัสสะสูทศเสศโลกสาวิติที่มักคงนียนิโกธรรมทะรัตษาทารีสตาวะโหสันตังกโรสุจิโนมังวันตังศีสารนามามิมูหัปะทาลังอุปสรรทัธาหังธัญญาสตรตเชยสิทิโหอนตุสัพันธตะรายาเจวิสาเมตุธะธามาเสนาสุขตานุคโยโลกศากะคูปะกิเลสเชตตาสันโตสยังสติโยเชโกจัสวะขาตธรรมมังวุธิตังกโรติสังฆังวันตังสีลสารนามามิผู้ฐานุ นโมกัอัตคาถานโมอรหันตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหิสิโนนโมอุตตมะทธมัสสะสวาขาตเสวะเจนิธานโมมหาสังกัปปิวิสุทธสีและทิฏโนนโมอมารยลัสสะรัตนัตยัสสะสารด้กลงนโมอมากาติตสะตัสสะวรุตรยัสะปิณนโมกราปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานโมกรานุภาเวนะสวัสดีโหตุสัพพทานนโมกัสสัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวานมาสมัยสุดเอวเมสตังเอกังสมัยอย่งพะครวตสเกสุวิหะติกับิลัวชูสมิงมหาวเนมหาตาปิตุสังก พิกุสัะเตหิสเพเหวะอาราเตหิทัศหิตจลกกธาตุหิเทวตายภูยนัสสนิปติตาหโนติประคอนตังปัสนายาพิกุสังกัญจะอัตโขโยตุนางสุทาวัสกายิขนัง วนาอินทร์ธียังโขวาสังเกตสุหนติการลวัตถุสมิงมหาวเมหาตาพิุสังเกนะสีมจะมัตเหิพิุสังเกตหิสัเกตเหวะอรหันตเหหีทัศหีจะลกทัตหิเทวตาภยนัสนิปตาหมุติพระคอนตังศาสนายาติพิฆสังขันจะยานุนะมายมปียนะพระวาเตนุาังกเมยมะอุปสังคกมิตวาพระเขาโตสังเกตปัจิกาคาถาภาษายมติอตะโกตาเทวตาเสนปีลามาพระวาวปุริโสสังมิตังวาหังภาษาลยะภาษาลิตังวาผังสมิชยะเอวะ กมันตังอันังสุีกมันตังที่ตาโผเอกาเทวตาพระเราโตสงเอีมังกาังบาสีมหาสมโยโภนสิงเทวกายาสมาตาอัคตมหาอีมังธรรมสมัยทักษิตาเยวะอัปปะรยสังคติอัโอัปปะราเทวตาพระขโตสงเอีมังกาังบาสีตาพิฆวโสมาตหังสุจิตังอัตโนอุชกัมมะกังสุสาทิวันเนตานิขัเหตวะอิทธิยานิระคันติปันนิตาติอัตโนอัปปะราเทวตาพระขอโตเสงเอี๊ยมังกาลังกบาลสเฉตว เศรษฐกิอิมังขัตกปาสีเย่เจีพุทธังสานังคตาเสสะเตคมิสติอปัยะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรนสันติติออกจากโหโบกวาพิกรูมันเตสีเยปุยนาพิเกเวประทัศสุโลกธาสุสุเทวตาสันนิปฏิจารของติสถานขตังัศนัยยะพิกุสังกัจจะเยปิเตพิเกเวเหตุสมติตรมาธานังอัหัานโตสมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควรตานังอิตาับปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาเหตุงเสยท่าปีไมหังอิตาระหิเยปิเตพิเกเวพุทธสันตินะขตมาสัมาธ เอตกปารมาเยวะเทวตาสันนิปตาพิสันติเสธาปีไมห,หังเอกเหียรยิชิสามิพิฆเวเทวการังนามานิเจติยิสามิพิฆเวเทวะกายังนามานิเตติสามิพิฆเวเทวะกายังนามานิตังสุนาธาสาลุกังนามสศิกระดธาภาสิสามิติไอวัมพันเตติโคเตพิกพปวตโตปัญญาติโสสุงปะควายตัสโวจาศิโลกกรรมนนกัสสามิยะถาภูมาตัศจายยิศายคิขปาปิหิตตาสมาหิตาปตดูเสาวสนตินารลมังสะพิสัมพุโนโอทัลมาณาศสุธาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปิจันเตยตะวะวเน เทวกายพิกันตาเตวิชสาพิโวเตจะอัตบมะกลงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปัุนานอุสนาทัศนังอภิเกตะมัตธคุงทสสะสัลิสัเกศานาุสนามัตสงอภิเตมัุงทิสาสภะพุตตาอหุงจะสพังอภินยพราะขีตตนะจักคุมาตโตอมารสัสาเกศานเตเทวกายพิกันตาเตวิชาพิโว เยวังกิติสามิกิรเหียนุปุกเสษตรศาสตราวิญาขาภูมิกัมทวาอิทธิมัตโตชุติมัตโตวันัมตโยยัสิโนโมทมมนาภิกรมงพิุังสัมปติงวะนังชาตาสตรสาวเฮมวันตาะตาวนิโนอิทธิมัตโตชุติมัตโตวันัมตโยสัสินโนโมทัมนาภิกรมงพิุังสัมปติงวะนังสาตศาตรสาวฮาวันาต่าวนิโนอิทธิมัตโตชุติมัตโตวันัมตโยสัสินโนโมทมนาภิกรมพิุังสัมปติงวะนังอิจเตโสราสาตรสาวเจขานต่าอุนนิโนอิ เวสาิตาปัจจสตาญาขานตตะวิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันัตโตยัสสิโนโมทัศมนาลพิการมุงพิกุนังสัมติงว่านางกลุ่มพิโรราชเอกโอเวบรุษานิเวสนางปิญโยนังสตาสหัสสังญาขานนางปิยิปปาสติกลุ่มพิโรราชเอกโอโสปากคะสัมติงว่านางปุริมัญจะทีสังราชาท้าตรสงปัสัสติคันทพานันทิวติมหาราชยสัตย์โสปุตตาปิตาสภาวะโวอินธนามามหาภะราอิทิมันโรยุติมันโตวันัตโวยัสสิโนโมทัศมนาลพิการมุงพิกุนังสัมติงวััง่ินาางิรุณโหตนัจสติ ุมพนังอธทปติมหาราชายสสิติโสพุตตาปิดัสสภาโวอินทนามาหมหาภราอิทิมตยติมันโตวนานตัสสโนโมมนาอิกมุงพิกุลังสมติงวะนังปัจชีมันจะที่สังราชาวิรูปโขภาสตินาคานังที่ปติมหาราชายสิติโสพุตตปิดสสภาโวอินทนามามหาภราอิทิมตยติมันโตวนานตัสสโนโมมนาอิกมุงพิกุลังสมติงวนังอุตรัญจตที่สังราชาวโรตปะาสติยากคานังที่ปติมหาราชายัสสิติโสภูตตาปิดัสสะภาคโว วันท <chat> ี ina, o, Morocco, ่สามัตน์ระทวทันีนัอุณโกรปจิมาอุลปักโกุเวโลอุตระที่สามจะรเตมหาราชาสันตาเจดอนที่สามันเทรมนาอนังสุวรรณีการเป็นนักเวเจสังไม่เปนภาษากุมยานิการสถาามายากรเดนถูเวกันถูวิภูจะวิภวโตสาจทธนกามเสโถจะทินุคันถูนิันถูจะปานโทโอปมันโยวจะเที่วสูตจะมาตาริเเสโนจะคันทัพโผลานราชาชโนสโพอาคูปัจติโคเจวะติมพารุสยตจสาเอติจันเยจราชโนคันทพาสหราชชปโมธมานง อถากูนาภาษานาคาเวสาราสหาันตถาสกามรัตตระอาคูปยาคาสหายติบิยมุนาทัตตปัสสาจะอาคูนาคายัสติโนเอราวัณโนมหานครสุาาปาคัสสังติงวันนางเยนะคาลาชชสานัสสาหันติทิพายิชาดปะขิวจสจจคูหาสเตชวิหายสาเตวันมะวัชาปัตตาจิตตาสุปนัยเจสานามังอภเพยสถานนาครา,าชานามาศีสุป,ปันนตโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวจายิอุบวไหฮยานตานาคาสุปนาสนามาสุพุทังหิตตาวชิราเทนะสมปุทังอัชราติตาอัตตรวัสวัตติทิมันโตยสติโนโ การลกันชามหาวิสมาอสุราธนาเวกสาวิปจิตเจสจิจะปะหารตนมบจีสหสตนจาปริปุตังลังสเมวโรจนะวิกาสนัยอิสวาบริ่งเสนังแรงของทมุปาขะมงสมัยโยธาในพัฒเตภิกขุนังสัมพิติงวนังอาโปจเทวาปทวีจเตโชวายุสถาขะมงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยัสสาสหเมตตากรุณาการิกาอากุเทวายาสติโนทัศเจเตทัศถากายาสัเพนะาจาวินโนอิติมาโตชิติมาโตวนาตุยสัสสิโนโมทมานายพิการมงพิกรนังสัมพิติงวนัง เวทูตจะเทวสารีจะอัศมัยจะทวียมาจะนสุปนิสาเทวาจะทัศมาคุปุรักขิตานะคะสุเรศุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรักขิตานะคะต่นิปุรักขิตวะอคุมันเทวะลากาวัสนังวัสนุเตถิวัสโกปะคะปุรินะโททัศเจติทัสฐากายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันตุติมันโจรโยยัสสิโนมูทะมานิกามงพิกำลังสามติงหว่นังอาถากูสากูเทวาชะละมัขีดสุขาลิวะอเลสกาจะโรชาจะอุมาอุพาณิภากิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอนิชกาสริยะลุจิลาอาคูวาคูวาสุวะเนสิโนทัศเตทัศสักกายาสเพนะต่านิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนโตันโตยัสัตสิโนโมทัมนามิกขะมุงพิกุนังสัมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสานุสุจมาจิตาปุสิกาอาคูวาคูมโนปุสิกาถาคูหันิโยเทวายจโรหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสติโนทัศเตทัศสักกายาสเพนะตานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนัทโตวันโตยะง สุการกระุมหาอนุนาคาคูคณะสาสหโอัตย์ใคหาป้าโมคาคูนิววิจักนาสถานมติหาลักจารมิสกาจะยะสัติโนท่านยังอาคาปยุนยุทธิสาอนุสติทัศิเตสสถากายสเพนะจัมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันโตยัจสัติโนโมทัมนาพิกามุงพิกนาสัมปิทิงวะนังเขมียาสุจายามากัตกาจะยะสัติโนสัมพิตการลำมเสษฐานเตินามาจะอาสวะนิมันนาติโนอาคูถาคูปะณิมิตาทัศิเตสสถากายสเพนะจั สัตย์เตเทวนิกรยาสัพเพนะรัตนิโนนามันวิญญาณอาการยมเยียนเย,ยสติสหัสห้าพุทธชาติมัคคีรังโอคตินานมนาสวังคะเคมโขฆะตารังนาคังจันทวสิตาติตังสุภพรมาปร,มโต,ตาม,โรามโตจักรุตาหิมตโตสานังโกมารติโสจัสระคะสัมพิติงวนงังศาสาภพมรมารวนังมหาภพมาจิเตติอุปปโนชุติมันโตพิสมาคยุทธสติโสเสถาอิสรา,าอาคูปเจกวาสวุวติโนเตนจัมจัโตอ,อาคาหะทโตปริวัติโตเตสเพทพิกันเตสินเตเตเวสัพพรเมเกมารเสนาพิกามิปัญกะนสะมนยัง เอกถาคันธถาพันธถาลักคณะพันธมัติภวสมันตาปริวาริธามาวมุจิทากโกจินังอิทธิทามหาสินโนกันสเสนนางอเปศิปนิลาตะระมัดจัดสังกัตวนาเพราบังยนโโงันติภูสโกเมโคลทนายันโตสวิตโร สถานโสภิตทาวติสังกุโทอสยังวเสตยสัพพังกัิญญาอวะคิดอนักขุมาตโตอมริยสถาสาวเกษสสนนเตมนเสนาพิกันตาเตวิชานสาวพิโตโบเตจะอจตปามกะลตะตวัพุทธศาสนาวิจารกิหิปะกมุงในสังรมปิอิชยงสเพวิเชษสังขมาพยาติตายสะศีโนมลนติสหพุติหิสาวกาเตชนิสตาติเป็นมังคะสุตังอสิวนาจะารนังปริตตนจัตสวนาปูชาจัปปุญนิยนังเอตัมรุตมะมังปฏิรูปะทิสาวโสจะปปุเพจักตาปุญญาตาอรสมาปริหิจเอตคุตม พระหูสัจจัญญาติสิปัญญาวินัยโยจัตสีจิตโตสภาสิตายาวาจาเอตมรุตตมังมาตาปิตุปฐานังปุถารสังกนโหนกุลาจกรมมาตาเอตมรุตตมังธนจัตธรรมาจริยาจเยตกรรมจัตสังฆหัวนักวัชานิกรรมนิกเตมรุตตมังอัตติวิตติปารามัชปานาจัสัญญโมอปมาโทจตามเมสุสันตุติจัตกัตตัญญาตากเกลังธรรมวสันนังเอตมรุตตมังขันติจัตสวัจจสตา สมะยานันจะทัศนังกเนะธรรมะสาคาฉาเอตัมมังุตตะมังตะปูจัปพะมะจเรียญจะอริยสัจนะทัศนังนิพพานัสจีเริยาจะเอตัมมุตตะมังพุทธัสสะโลกธรรมิหิติตังยสสะนักกรรมปติอสกกรรมวิสังเขมังเอตัมมุตตะมังเอตาริสานิการตนะหนัสถัดมาปราชิตาสัมพทตโสติเงฆาจติสันเตสังมังครามุตตะมันติสองนัตนปริตยังกิจิอิทวิตังอิทวังหูรังวะสกสุวายังรัตนังปริตังนัโนสมังนัธีตตากเตนะอิตัมปีพุทธีรัตนังปริตังอิ ขยังเวลาคังอมตะตังปณิตังยัตตาชาสยามุนีสมาหิโตนาตินะธรรมีนะาสาัมันทิกินจิอธรรมปีธรรมเณรตนังปณิตังอินัสเจนะสุธีหอนตุ ยังพุทธเกษตโหปาริวัณายีสุจริงสมาธิมานันต์ไิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโม,มนวิชิอิทัมปิทัมเมรัตนังปริตังเอิเทนสเจน,สนาาะสุต,สสติหนตุเยปุคลาอัตสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทชกินยาสุขจัสสะสาวกาอิเตสุธินานิมหาภาราณิอิทัมปิสังเครัตนงังปริตังเอิเทนสเจนะสุติหนตุเยสุปยุตามนัสสาธนีนะนิการิโมโคโตรรมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมัตตังวิคายหะลัทถามุทานิพุติจิงพุญชมาณาอิทัมปิสังเครัง วาฒิสัจจยาติเกตพระวสมิงเตกิรักพีชาอวิรุธีชันธาทิพนติทีรายยธัยปติโปอิทัมปีสังเคตรัตนังปริตังอิจารัสเจนะโสติที่สามนำบทสหัสวัรคอัตตาเวชิตังสยโยยะจังอิตราปชาอัจฉรทัศน์โพสสันิจังสัญญาตาจานิโนนิวัเิโวนักนัคนโภณมาโรสหาภุมุนาชิตะอปาชิตังกิราสสารุปัสชะจันตุโน อิตเกศุปตสูตรพริตามิธังเตนะปะขอตาชะลตาอัลปัสตาชะตาสมัสสพุเทนะเอธาตุมเหมะอนุสเวนะมาปรามะปะอรยะมาอิติกริยะมาปิตัสัมปทานินะมาตะกขะเหตุมาเนยะขันะมาอาการะปาริวิตตะเกนะมาทิฏฐิณิชานะขันติยามาพระผาดุปปาตยะมาสมโนนุขนุยะถาตุมีเหตนาวะชนะยะถาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวชายอิเมธมาวิญญุขระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาเหะอหิเตยะทุกขยะสังวัตติอัถาตุมีเหะประชากุมยะ อาสนาวัตชนัยถัอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสาวัชาอิเมธมาวิญูปัสสาอิเมธมาสมัมปตาสมาธินาหิเตยสุขายาสาวัตติอาทับตุมีเหอุปสัมปชฌะวิหารียาธาติสิบห้าอุปนิยสูตรอุปนิยต,ติชี่ยวตามาะมมะปมาโยเชลูปานิจจสะนัสติตาณาเอตังพยังมรเนเปฆามานนโนปุญญนิกยิทาสุขาวะหา,านิอุปนิยติชี่ยวตะมมะปมายังชลูปานิจจสะนัสติตาณาเอตังพยังมรเนเปฆามโนโลกมิสังประชัยสันติเปโข โยตัคายณะสังยมวยยะอุตเจรสสารตังปะสะเปตสะสุขายะโหนติยังเชื่อมโนปกติปุญญธรรมูหเวรคติธรรมจาริงธรรมูสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธมิสุจินเนนทุกติฆาตติคันธรรมจารีสเปสังฆรานิจติยถาปัญญาปัสติอธานิพินติทุกเกสัมโคสุทิยาสเปสังฆราทุกขติยะถาปัญญาปัสติอธานิพินติทุกเคสัมโคสุทิยา ที่บอกว่าปัณฑกชาดกอปันนกถานั้นมีเกตทุติยังอหูตักิกาเอตถัญญาเมทวีตังขันญาอปันนการผาหุงเวสนังยติปปปตานิวรานิจเจ้าโลกเจียานิวนุสาวิยะตัิตาเอเนตังโคสนาเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคมาสัพพตุขาปมุจจติเยีจะพุทธัญจะธรรมัญจะสังฆจะอัศนังคตโตปุจาริอายสัจจานิสมันปัญญาปัสติทุกครังทุกขามุปาทังทุกขสัจจะอติกรรมังอริยจะอัตถกิกานุกูปสัมมาคาไินังเอตังโคสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตตตัังสสมมาาคพพุขจิ เจต์ปะเทนตกาาักคาถาอดีตังนันวาขาเมยะนักปฏิตีงเขนัตังบุคคลนั้นเป็นคนหนึ่งถึง่โรงแรมเป็นคน่งสีมาไม่ถึงยทัดเตรียมไปฮนันตังอับปันจักอานาคตังสินในรูปเป็นแล้วก็เป็นอนรับเป็นแล้วสบมาไม่ถึงก็เป็นอัญญาบมาไม่ถึงบรรจุปันนันจัปปนจโยธมังตถา,าวิปัสสติอสังหิลังสังกุป,ปังตังวิธานน้นนึกรุเยบุญในะเห็ุเจตธรรมปัจจุบันนั้นนั้นไม่่แง่ในคำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นผู้กิเลสทำนั้นนั้น เพราะความเพียกรพระจ้าผู้มีเสียงใหญ่ๆนั้นจะมีกรทั้งหลายอวังก็หาเลมาตะปิงอโหรตตามาตันที่ตังตังเวประเทกรัตโตติสันโตอจิมณีมุนิติพระมณีผู้สงบยงเรียบุคคลผู้มีปติอย่างนี้มีความแก่ไม่แก่คามทั้งวัแินั้นแลวว่าผู้มีตีหนึ่งเจริญด้วยวาทนี่แลที่แปดพินะคบปจเวคณปาทะชราธรโมหิฉลังอัตติโตในความแก่เปทนธรรราความแก่เปไปไม่ได้พระที่ธรรมโมหิไม่ยินทิ้งอัตติโตได้มีความ ถ้าเป็นหมีบีหินานาไปหินานาพะโวพินาพะโวเราจะระเวนเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดผาของของเจตนาทั้งแหลงปวงกัมมะสะโภมีกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนมนกรรมของตนมีการเป็นผู้เห็ดขวดมีการเป็นเป็นเกิดเป็นการผู้ติดตามเป็นการเป็นผู้อ่านใยอย่างกัมังกฤตใสมีกัญญาณังวาปะปะกังวาสสาชัยยาโธวิสามิเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเพื่อแล้วจะได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอภินิอภินิษฐมันจะไปคิดดับพังเราจะอะไรณาอย่างนเถิด สิบเทวดาอโยชนะคาถาทุกขปตฏายนิทุกขาปาญปตานิพุกขญาสกปาฏานิสกกาขงดุสัพเปปิปานิโนเอตตลาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทานสเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติทิยาธนทันตุสัฏฐายญาติรังลัคนตุสัมปทาเพราะนาพิณตาผลตุคาจตุเทวดาคาตาสเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกันจะยังพลังอรหันตนาเตชนะละขังมณีสัพพโสยี่สิบเทวดาปิชนะคาถาธนัมยังปิชนะคาโยพนามาเสยาเทวดาสันติวิหารวาสินีจุเบขเลปพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมฐานเนนะ พันตุปุชิตาสุถิงกรุเถาวิหารัมัณฑรีเทราจมัชฌานัมเกยียราวกาพิกโกสารนการธานาปฏิอุปัสการขามาจเทศา,านิข้ามาจะอิสราสปนภูตาสุปิตาพันตุเตชะราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาอัธโมบาเีนชาตาอัโมบา,าริการนิยมน,นกนมราราระปฏิจเตเตสเวปิทุกษะอารุสังขยังทุ้ก,กิลังสตังธโมธมัสลา Bernard จะปุขลาสังโฆโหตุสมะโควะอนยัตจะอัิตยะจะอัมีและตโมสเวปิธรรมะจริโนวุดิสภะปุเนยมะธรรม นนพนามยังมาเถรคาทะโยพนามาเซปุญญสิทธานิกตจะสะยานยานิกตานิเมเตจัญจาภากินโนผนตกตตานันตาปัมานกายเยปิยาคุณาตาาัตบรรจจะมหังบรรจไปทะโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาว่าอันเยมัชะตาเวนิโนเตจัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมามจตโยนิกาปจเจกะจกตัตวุโกลาสังสันตพาพระ่อพระเวยียเตังเยปิธานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัประชานติทิวาเดสังนิเวศยุงมายาธินะมหาปุญญังอนุโมทนาเฮตุนาสเปสตตาสนาผนตุอัสเวราสุขชีวิโนคิมวัดจัณจักปัปตุเตน ขอสงลายไม่มีสิ้นสิ้นสุดไม่มีประมาณจงไม็นผู้มีส่วนบนแห่งบนี่เขาได้ทำในบัดนี้และบนทั้งหลายอื่นก็ได้ทำแล้วคือชนอะไรเป็นที่รักผู้มีคุณป็นาและบิดามาราเจ้าเป็นต้นที่เขาได้เห็นยไม่ได้เห็นลักษณอื่นที่เป็นกลางรเป็นกาตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิภาคเกิดในภูมิสาเกิดในภูมิสี่มีขันห้าแรงขันหนึ่งแรงขันสี่ต้องเจอกู่ในภพน้อยแรงภพใหญ่สัดแต่ด้ทัพยการให้สับนกสมพรณ์ของเจ้าแล้วเพราะนั้นเจ้าอมุนทานเองเถิดสัตว์ใดยังไม่ทรั ใ้ภาพแห่งศาสนาริษานเพ่อความเพียรในสงแก่บูชาพระ่าตายในกระแสบทสดมนพระสูรพระิ์และพรราเหล่านี้ขอความสุขสุขีจะเกิดมีข้าพเจ้าแข่งขันย่างทุกไปทั้งพวกข้าพเจ้าและัโกลาทางทำขอโดยเทศนาหลายประมนในกงารสวดแห่มนต์ธรรมะเหล่านี้มื่อหมแล้วปรทุนกแขข้าพเจ้าด้วุคนพักเ่งพิธีพิณที่สเร็จปัญสังวรรนิสาเรจนวัตุมคลทั้งหลายที่สรงต้ขึ้นที่ผนมาจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปลี่ยนภาพแห่งพระปริตและข้าพเจ้ในภาษาต่างจะสำเร็จสถิต ผู้สงฆ์ข้าทายทั้งหลายเกิดจากการสวดมนติเจดีพนาของน้องเทวินพุทธบชาธรรมบูชาสังฆาบูชาขอพรวันนี้จะสวผู้มีเจตนาสวมนตเจดีพนาทุกท่านขอจงภัยไร่แฟงปวงคนทุกข์หลงทุกข์กรงสิ้นประสบความสำเร็จเรื่องนในที่การนี้าตงปรงสาและมันทั้งหลายสมบรณ์พร้อมเือารสนบทสมบัติบริวารสมบัติมีเห็นธรรมเสด็จกัรว่าสถานการมปัหาเกิดปัญญาและเจริญนิพพิาชทั้งสีคืออายุอนณสุขาระเทินขออนุโมทนาบุญ